เมื่อเราได้ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางปฏิภาณกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย เปลือตานิดหน่อย เปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของ ร่างกายของเรานะ ปรับท่านั่งของเราให้ถูกส่วนนะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่า สบายผ่อนคลายจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับคนสัตว์สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษา เล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางนะ ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง แล้วก็ รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ใน กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ที่เราจะต้องนำใจ กลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจ ว่าอยู่เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญ สำคัญที่สุดในชีวิตของเราทีเดียว ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะเราเกิดมาเพื่อ ที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป เพราะชีวิตในสังสารวัฏนี้ไม่ปลอดภัย เนื่องจากทุกชีวิตอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งไตรลักษณ์เป็นต้น เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้สำคัญมากเลย ตรงฐานที่7เพราะว่านอกเหนือจากเป็นที่เกิดที่ดับ เป็นที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้วนะ ยังเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว ที่ท่าน นำใจของท่านกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อท่าน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ได้เห็นภัยในวัฏสงสารดังกล่าวอย่างนั้นแหละ พอใจปล่อยวางได้ก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่าน บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเมื่อใจท่านหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ พอถูกส่วน ใจก็จะตกศูนย์ เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ใส เหมือนน้ำใสๆ ใส คล้ายๆกับน้ำแข็งใสๆ หรือใส เหมือนกระจก กระจกที่เราส่องเงาหน้า แต่ใส ถึงจุดแล้วจะใสเหมือนเพชรหรือยิ่งกว่านี้นะ ยิ่งกว่าความใสใดๆในโลก กลม รอบตัว เหมือนดวงแก้ว อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมี ที่มีไม่เท่ากัน ปรากฏเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7มาพร้อมกับความสุข ที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางหรือชั้นสูง ก็ไม่เคยเจอความสุขอย่างนี้ สุขที่ไม่มีประมาณนี้ มาพร้อมกับดวงธรรมใสๆ มาพร้อมกับใจที่บริสุทธิ์ เกลี้ยง จากนิวรณ์ทั้งห้า จากความคิดแบบโลกโลกแบบชาวโลก ใจมันหลุดออกมาเลย เกลี้ยงใสๆเป็นอิสรภาพ จากความคิดแบบโลกโลก ธรรมดวงนี้ พระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ถ้าเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค คือ ต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน จะปฏิบัติธรรมโดยวิธีการแบบไหนก็ตาม ถ้ายัง ไม่เห็นธรรมดวงนี้ ปรากฏอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้ว ก็ไป นิพพานไม่ถูก เพราะว่าต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน นั้นอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่7จึงมีความสำคัญมาก เป็นตำแหน่งเดียว กับท่านผู้รู้ทั้งหลาย ที่ผ่านมาในอดีต ท่านนำใจมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละ เมื่อธรรมดวงนี้ปรากฏเกิดขึ้นแล้ว ไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า ที่อยู่ภายใน โดยนำใจผ่าน ในกลางธรรมดวงนี้ ผ่านธรรมดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้เนี่ย ด้วยวิธี การอย่างเดิม คือหยุดใจนิ่งเฉยๆ อยู่ที่กลางดวงใสๆกลางดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้นะจ๊ะ ใจจะนิ่งอย่างเดียว ในกลางธรรมตรงนี้ก็จะมีจุด สว่างเล็กๆเท่ากับปลายเข็ม ที่สว่างเจิดจ้า ท่านนำใจมาหยุดอยู่ที่ กลางดวงใสๆนี้ และเส้นทางสายกลางภายในก็ เริ่มต้นขึ้น ใจของท่านก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ ในเส้นทางสายกลางภายใน เป็นเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค เป็นเส้นทางแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่เรียกว่าวิมุตติมรรค เส้นทางเดียวกัน แต่ชื่อ เรียกแตกต่างกันไป ตามคุณภาพหรือสภาวธรรมที่เกิดขึ้น ทั้งบริสุทธิ์ทั้งหลุดพ้น เป็นเส้นทางของพระอริยเจ้า ที่เรียกว่าอริยมรรค พระอริยเจ้า ท่านก็นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ผ่าน จุดเล็กๆใสๆกลางดวงปฐมมรรค ไป เป็นทางในแนวดิ่งลงไป คือเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จะเป็นเส้นทางสายกลางสายเอก สายเดียว ที่ปลายทาง เป็นอายตนะนิพพาน ระหว่างทางนั้น ท่านก็จะเห็น กายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และก็ธรรมในธรรม ที่ซ้อนๆกันอยู่ เป็นชั้นๆเข้าไป ใจจะหยุดนิ่ง อย่างเดียว ภาพก็จะปรากฏเกิดขึ้น ก็ตามดูไปเรื่อยๆตามเห็นไปเรื่อยๆดูไปตามลำดับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านก็ทำอย่างนี้ ดูไปเรื่อยๆใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จนถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว แต่ไม่รู้ว่ามี เพราะว่าพญามาร เอาธาตุปิดธาตุบัง มาปิดบังไว้ จนกระทั่งเราไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ แล้วก็เอากิเลสเข้าไปบังคับ คือความโลภความโกรธความหลง ให้เราได้สร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็มีวิบากกรรม เป็นผล ทำให้ เราเวียนว่ายตายเกิด อย่างคนที่ไม่รู้อะไรเลย ชีวิตจึงเป็นทุกข์ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตาม ในภพทั้งสาม ในกามภพรูปภพอรูปภพ ชีวิตล้วนไม่ปลอดภัยทั้งสิ้น เพราะ ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนี่แหละ ที่พญามารเอากิเลสมาบังคับเอาไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนรวมทั้งตัวเรา จึงตกเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร อย่างไม่รู้เลย ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตของตัวเอง เรื่องราวของตัวเองก็ยังเป็นความลับสำหรับตัวเอง หาทางหลุดทางพ้นไม่ได้ จึงกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังกล่าว ที่ท่าน ดำเนินจิตของท่านไป ดังกล่าวอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเราทบทวนถึงอริยสัจสี่ จะเห็นว่าท่าน เห็นความทุกข์ของชีวิต เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ท่านกับเบื่อหน่าย และค้นพบว่า ทุกข์ของชีวิต เกิดขึ้นจากความอยาก ที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา คือความอยากที่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวความเป็นจริงของชีวิตเลย มีแต่ความเพลิน ความอยากที่ไม่ได้ประกอบด้วยความรอบรู้นี่แหละ ทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ ใจก็จะหลุดจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เตลิดเปิดเปิงออก ไปตามความอยากที่ประกอบไปด้วยความไม่รู้ ไม่เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิต ชีวิตจึงเป็นทุกข์ดังกล่าว เพราะฉะนั้นท่านจึงนำใจกลับมาหยุดนิ่ง ที่เรียกว่านิโรธะ นิโรธะแปลว่าหยุด ก็ได้แปลว่าดับก็ได้ ดับความทะยานอยาก เมื่อใจหยุดนิ่ง พอถูกส่วนมรรคก็เกิดขึ้นเป็นดวงใสๆคือปฐมมรรคดังกล่าวนั่นแหละ คือเห็นหนทาง สายกลางภายใน แล้วความจริงของชีวิตที่ถูกบดบังเอาไว้ก็เปิดเผย ด้วยการเห็นแจ้ง จากแสงสว่างภายในที่บริสุทธิ์ เกิดจากใจที่หยุดนิ่ง ความสว่างก็เกิด ความสว่างทำให้เห็นภาพ เหมือนเรา ลืมตาดูโลกภายนอก ในเวลากลางวันหรือในยามที่มีแสง ภายในก็เช่นเดียวกัน เมื่อใจหยุดนิ่งแสงสว่างก็เกิด ทำให้เห็นภาพภายใน เห็นดวงเห็นกาย ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆ จนกระทั่งเข้าถึง กายของพระตถาคตเจ้า คือกายที่ทำให้เกิดความเป็นพระตถาคตคือกายดั้งเดิม กายดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือธรรมกาย มีลักษณะเกศดอกบัวตูม ใส เป็นแก้ว เป็นเพชร ใสเกินใส เทียบได้กับรัตนะ เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ที่ เป็นรัตนะ จึงเรียกว่าพุทธรัตนะ ปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายที่ถูกถอดออกเป็นชั้นๆกระเทาะล่อนด้วยใจหยุดนิ่งถอดเป็นชั้นๆเหมือนเราสวมเสื้อผ้าหลายๆชั้นก็ถอดทีละชั้นทีละชั้น จนถึงตัวจริงของเรา กายของพระตถาคตเจ้าหรือกายธรรมนี้ก็คือตัวจริง ที่ถูกถอดออกเป็นชั้นๆกายที่อยู่ในโลกมายาถูกถอดออก ไปถึงกายที่เป็นความจริง กายดั้งเดิม ใส บริสุทธิ์ ปรากฏเกิดขึ้น ในตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นกายสวยงามมาก ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในอริยบทของสมาธิ คือไม่มีกิจแบบที่มนุษย์ทำ มีแต่อิริยาบถหยุดนิ่งอย่างเดียว อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคามีกระทั่งพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วาใส เกินความใส ใดๆในโลก แล้วก็ เห็นในธรรมจักขุ ว่ากิเลสอาสวะหมดสิ้นแล้ว ภพ ชาติการเวียนว่ายแต่เกิดจบแล้ว ท่านเห็น ตัวกิเลส แล้วก็เห็นมรรค เป็นเครื่องขจัดกิเลส พอหมดสิ้นก็เป็นผล ผลจากการที่มรรคขจัดกิเลส คือความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ภพสิ้นแล้วชาติสิ้นแล้วการเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสาร จบแล้ว ถึงที่สุดแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ ที่สร้างบารมีตลอดระยะเวลายาวนานนั้น จบแล้วถึงที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น ภพทั้งสามท่านก็ไม่ต้องมาเกิดอีกไปสู่อายตนะนิพพาน เมื่อท่านเข้าถึงแล้วรู้แล้วเห็นแล้วบรรลุแล้วพ้นแล้ว อาศัยมหากรุณา สงสารสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงนำมาสอน ถ่ายทอด โดยวิธีการที่ท่านทำอย่างไร ก็ให้ทำอย่างนั้น ดังนั้นเมื่อท่านเป็นอย่างไร ผู้ที่ทำตามก็จะเป็นอย่างนั้น คือภพสิ้นแล้วชาติสิ้นแล้ว ที่สุดแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ถึงที่สุดแล้ว มีกายทำอรหัตผล กายสุดท้าย ที่พญามารบังคับบัญชาให้เวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสารนี้ไม่ได้ ก็หลุดเข้าไปสู่อายตนะนิพพาน ตั้งแต่นิพพาน ในกายของท่าน ที่เรียกว่าสัพพาทิเสสนิพพาน เพราะยังมีกายหยาบอยู่ เมื่อกายหยาบหมดอายุไข ท่านก็ถอด กายดับขันธปรินิพพาน ก็สู่ อนุปาทิเสสนิพพาน ถอดทุกขันธ์ดับทุกขันธ์หมด ขันธ์ทั้งหลายที่บังคับท่านอยู่ในภพสามดับหมด เหลือแต่กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็กายธรรมอรหัตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา ทางมรรคผลนิพพานเขาเดินกันอย่างนี้ มรรคผลนิพพานก็อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน จึงไม่เกี่ยวกับกาลสมัย แต่ใครรู้วิธี รู้ว่ามรรคผลนิพพานอยู่ภายในจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงไหน ที่จะเข้าสู่เส้นทางของพระอริยเจ้า และปลายทาง เป็นอย่างไรเดี๋ยว จะนำใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นโลกทั้งหลายทุกคนเป็นผู้มีบุญมาก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาเป็นชาวพุทธ ก็ต้องใช้ความมีบุญนี้เนี่ย ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้าให้ถูกหลักวิชา การเกิดมาคราวนี้เราจะได้สมปรารถนาในชีวิต เพราะฉะนั้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะดับทุกข์ได้ มีสุขในปัจจุบันนั้น โดยการหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคน ประคับประคองใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในการกำหนดบริกรรมนิมิต นึกถึงเพชรใสๆหรือก้อนน้ำแข็งใสๆเพชรสักเม็ดหนึ่ง กลมรอบตัว ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ แต่ต้องนึกอย่างเบาๆ เบาเบาเบาอย่างสบายสบาย ผ่อนคลายใจเย็นเย็น ให้ต่อเนื่องกันไป ให้มีสติ ก็สบายและสม่ำเสมอ ต่อเนื่องกันไป แล้วก็ ประกอบบริกรรมภาวนา ประคองใจให้หยุดนิ่งว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาสัมมาอรหังอย่างนี้ เรื่อยไป อย่างสม่ำเสมอ ใจเย็นๆพร้อมกับตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ก็ให้ตั้งใจประคับประคองกันไปนะจ๊ะขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่าง นั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ